สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตกันสั้นๆ แต่เป็นเรื่องที่น่าสนใจ เป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่ผู้ใช้ Facebook Messenger ทั่วโลกรอคอยเลยครับ เพราะตอนนี้ Facebook Messenger สามารถย่อจอตอนวิดีโอคอลได้แล้ว รองรับการโทรแบบวิดีโอจอเล็กได้แล้วครับ สามารถคุยไปด้วยเปิดใช้งานแอปอื่นด้วยก็ได้ วิธีการก็ทำได้ง่ายมากๆเลยครับ แต่ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเปิดแอป App Store แล้วอัปเดตแอป Facebook Messenger ให้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดก่อนครับ เมื่ออัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เปิดแอป Facebook Messenger ขึ้นมา แล้วทำการโทรแบบวิดีโอได้เลยครับ เมื่อมีผู้รับสายการโทรเริ่มต้น เพื่อนๆสามารถแตะปุ่มรูปกล้องเพื่อเปลี่ยนจากการโทรแบบเสียงเป็นการโทรแบบวิดีโอได้เลยครับ จากนั้นให้เพื่อนๆปัดจากขอบด้านล่างของหน้าจอเพื่อกลับไปยังหน้าจอโฮม กรอบการสนทนาวิดีโอจะย่อเป็นจอขนาดเล็กอยู่บนหน้าจอโฮมเลยครับ เพื่อนๆสามารถแตะบนกรอบนี้แล้วลากไปวางที่ตำแหน่งต่างๆบนหน้าจอได้ จะเปิดแอปอื่นๆเพื่อใช้งานในขณะสนทนาแบบวิดีโอก็ได้ จะเปิดดูคลิป YouTube ก็ทำได้ง่ายๆ สบายๆเลยครับ จากนี้ไปใช้งาน Facebook Messenger ได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นอีกเยอะเลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่อัปเดตแอป Facebook Messenger แล้ว ยังไม่สามารถย่อจอได้ ลองปิดเครื่องเปิดใหม่ดูสักทีครับ ถ้ายังไม่ได้ต้องรอ Facebook อัปเดตให้อย่างเดียวเลยครับ เพราะ Facebook เป็นแบบนี้มาตลอด อัปเดตให้ไม่พร้อมกัน เพื่อนๆคนไหนอัปเดตแล้วโทรแบบย่อจอได้แล้ว คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ